สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ ทำดีเราชมทำชั่วเขาด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับ วันนี้แขกรับเชิญเป็นอีกท่านหนึ่งที่คุณผู้ชมเรียกร้องมาอยากฟังอาจารย์ท่านนี้พูดนะครับ เราก็จัดให้ตามคำขอนะครับ เอ่อ รองศาสตราจารย์ดรชิตตะวันชนะกุลนะครับ อาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนุสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ
ครับ วันนี้เราจะคุยกันต่อเรื่องของกัมพูชานะครับ อาจารย์บอกว่าตอนนี้เราเนี่ยควรจะยุติความสัมพันธ์กับประเทศกัมพูชา และควรจะยุติในด้านไหนดีบ้างครับอาจารย์
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อเหตุผลด้านความมั่นคงนะคะ รัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ย เอ่อ ไม่ใช่ควร แต่ว่าต้อง <laughs> ใช้คำว่าต้องดีกว่า ต้องยุติความสัมพันธ์กับกัมพูชานะคะ โดยมี สาม เรื่องหลักที่ เอ่อ ต้องทำอย่างเคร่งครัด อันดับแรกก็คือต้องปิดด่านอย่างเข้มงวดนะคะ สอง ก็คือยกเลิกความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ
อือฮึ
เอ่อ กับกัมพูชา ซึ่งครอบคลุมถึง เจ็ด โครงการความช่วยเหลือกัมพูชาที่รัฐบาลของคุณแพทองธารชินวัตรเคยตกลงกับฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาด้วยนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ประเด็นที่สามก็คือต้องยุติความสัมพันธ์ทางการค้ากับกัมพูชาด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงค่ะ ซึ่งต้องรวมสินค้าจากประเทศที่สามด้วยนะคะ เหมือนกับในกรณีที่ประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็ทำกับประเทศคู่สงคราม เช่นยังไงนะคะ ก็ขอยกกรณีญี่ปุ่นค่ะ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้มีการยุติทั้งการส่งออกแล้วก็นำเข้ากับเกาหลีเหนือโดยสิ้นเชิงนะคะ โดยญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้ดำเนินการยุติการส่งออกสินค้าไปยังประเทศที่เขาเนี่ยคาดหมายว่าน่าจะเป็นภัยต่อความญี่ปุ่น เป็นภัยต่อความมั่นคงของญี่ปุ่นเนี่ยมาตามลำดับ เช่นเอ่อ
อือฮึ
เมื่อย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ สมาชิกรัฐสภาของญี่ปุ่นเนี่ยได้ เอ่อ มีการเสนอกฎหมายเพื่อจำกัดการส่งออกสินค้าไปยังประเทศที่เป็นภัยคุกคามความมั่นคง ซึ่งก็รวมถึงเกาหลีเหนือด้วยนะคะ เนื่องจากเขากังวลค่ะว่าเทคโนโลยีแล้วก็อุปกรณ์เชิงพาณิชย์อื่นๆจำนวนมากเนี่ยที่ผลิตโดยบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยอาจถูกประเทศเหล่านี้นะคะ รวมถึงเกาหลีเหนือเนี่ยนำไปเป็นส่วนประกอบในการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วท้ายที่สุดเนี่ยถูกกลับมานำมาใช้โจมตีญี่ปุ่นค่ะ คราวนี้พอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ยุตินะคะ ยุติโดยสิ้นเชิงเลย ทั้งการส่งออกแล้วก็นำเข้าสินค้ากับเกาหลีเหนือทั้งหมด ซึ่งครอบคลุมสินค้าจากประเทศที่สามด้วยนะคะ แล้วก็ล่าสุดเมื่อ เอ่อ ประมาณเดือนเมษายนปีนี้นะคะ รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้มีการขยายระยะเวลามาตรการ เการยุติความสัมพันธ์ทางการค้ากับเกาหลีเหนือเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกสองปีท่านผู้ฟังเนี่ยก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะอันนี้เป็นเป็นความร่วมมือที่ดำเนินการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือที่ทำร่วมกับองค์การสหประชาชาติหรือเปล่านะคะต้องเรียนว่ามันมีทั้งกรณีที่ญี่ปุ่นเนี่ยดำเนินการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือโดยร่วมมือกับองค์การสหประชาชาตินะคะแต่พวกยุติ การส่งออกแล้วก็นำเข้าสินค้ากับประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยมันเป็นมาตรการของรัฐบาลญี่ปุ่นที่ดำเนินการเพิ่มเติมนะคะเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็ในปีนี้ก็มีการขยายระยะเวลาที่ทั้งยุติการส่งออกด้วยแล้วก็ไม่ไม่นำเข้าสินค้ากับเกาหลีเหนือด้วยนะคะ ทางนี้ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าในมิติทางเศรษฐกิจเนี่ย รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาเข้าใจดีค่ะว่าการระงับการส่งออกสินค้านะคะไปยังประเทศที่คาดว่าจะเป็นภัยต่อความมั่นคงเนี่ย จะทำให้ผู้ประกอบการชาวญี่ปุ่นเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมากนะคะแล้วก็เม็ดเงินเนี่ยไหลเข้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องลดลงอย่างมากนะคะเพราะว่า ปกติพวกประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยเขานำเข้าสินค้าเทคโนโลยีสินค้าเชิงพาณิชย์จากญี่ปุ่นนะคะรวมถึงสินค้าเอ่อ luxury นะคะก็สินค้าพวกไฮโซแบรนด์เนมพวกเนี้ย ซึ่งเอ่อเนื่องจากว่าสินค้าเหล่านี้มันเป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูงมันก็ทำเงินมหาศาลให้กับญี่ปุ่นเวลาญี่ปุ่นส่งออกสินค้าเทคโนโลยีสินค้าเชิงพาณิชย์สินค้า luxury พวกนี้ไปยังประเทศเกาหลีเหนือใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการยุติการส่งออกสินค้าพวกนี้ มันก็ทำให้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ต้องสูญเสียเม็ดเงินจำนวนมหาศาลที่เคยได้
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยรัฐบาลญี่ปุ่นก็บอกว่ามันมีความจำเป็นที่ต้องยุติทั้งการส่งออกแล้วก็การนำเข้ากับประเทศเกาหลีเหนือเพราะมันไม่อาจเทียบได้กับความเสียหายทางเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะยาวนะคะ หากไม่ยุติความสัมพันธ์กับประเทศเกาหลีเหนือที่เขาคาดว่าน่าจะเป็นภัยต่อความมั่นคงค่ะ ทั้งนี้ต้องเรียนคุณนุแล้วก็ท่านผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าการตัดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นกับประเทศเกาหลีเหนือดังกล่าวเนี่ย มันเป็นไปเพื่อตอบโต้การพัฒนาขีปนาวุธ รวมถึงความล้มเหลวในการแก้ปัญหาการลักพาตัวนะคะแล้วก็ประเด็นกิจกรรมผิดกฎหมายอื่นๆที่เกาหลีเหนือเคยดำเนินการนะคะโดยที่เกาหลีเหนือเนี่ยยังไม่ได้โจมตีญี่ปุ่นแต่อย่างใดนะคะจะเห็นความแตกต่างจากกรณีของประเทศไทยนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยกัมพูชากองกำลังกัมพูชาเนี่ยได้มีการโจมตีทั้งสถานประกอบการโจมตีโรงพยาบาลโจมตีบ้านเรือนของประชาชนจนมี ผู้บริสุทธิ์เด็กน้อยนะคะรวมถึงทหารไทยเนี่ยบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่ น่าแปลกนะคะว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยจะยังค้าขายกับประเทศที่โจมตีพลเรือนนะคะทำให้พลเรือนเนี่ยต้องบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากอยู่นะคะ คราวนี้ก็ต้องเรียนเพิ่มเติมอย่างเงี้ยนะคะว่าการที่ญี่ปุ่นเนี่ยดำเนินมาตรการยุติการค้าทั้งหมดกับประเทศที่ คาดว่าจะเป็นภัยต่อความมั่นคงเช่นกรณีเกาหลีเหนือเป็นต้นเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เม็ดเงิน เอ่อ ที่เข้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็น้อยลงอย่างมาก แต่ว่า เอ่อ รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เห็นว่ามันก็มีความคุ้มค่า แล้วก็มีความจำเป็นค่ะ เพราะว่าความมั่นคง ความเป็นปึกแผ่น อธิปไตย ความปลอดภัยของคนในประเทศเนี่ย ท้ายที่สุดเนี่ยมันมีความสำคัญมากกว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจใดๆนะคะ ซึ่งการยุติการค้าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการแสดงให้เห็นถึง เหมือนแสนยานุภาพนะคะของประเทศญี่ปุ่นว่ามีความน่าเกรงขาม เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยคือคนที่รักชาติ เห็นแก่ประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าปากท้อง หรือผลประโยชน์ของกลุ่มทุนบางกลุ่มในระยะสั้นนะคะ รวมถึง เอ่อ การยุติการค้าเนี่ยมันแสดงเห็นว่าเป็นประเทศที่มีศักดิ์ศรี ไม่ยอมให้ประเทศไหนเนี่ยมาหยามเกียรติโดยการพึ่งพิงเม็ดเงินจากประเทศเหล่านั้นนะคะ
แสดงว่านักธุรกิจชาวญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนที่รักชาติแล้วก็ไม่งอแงกับนโยบายที่รัฐบาลบอกว่าอย่าไปค้าขายกับเกาหลีเหนือใช่ไหมฮะอาจารย์
เริ่มต้นเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่ค่ะ ก็คือว่านักธุรกิจ เอ่อ ชาว เอ่อ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีการลักลอบเหมือนกัน ก็คือเช่น เอ่อ ห้ามส่งสินค้า เช่น สินค้า สินค้า ลักชัวรี่ สินค้าเทคโนโลยี ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็ทำให้เม็ดเงินของเขาเนี่ยกำไรของ เอ่อ ผู้ประกอบการเหล่านี้ลดลง เริ่มต้นเนี่ยช่วงแรกมันก็มีการลักลอบส่งสินค้าไปยังเกาหลีเหนืออยู่ แต่ว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ดำเนินการอย่างเคร่งครัด รวมถึง เอ่อ กับ เอ่อ ผู้ประกอบการชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ น่าจะมีจิตสำนึกที่สูงนะคะ เริ่มต้นเนี่ยเขาอาจจะมีการลักลอบ
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ เอ่อ คือถึงปัจจุบันเนี่ยไม่มีการลักลอบแล้วนะคะ
แสดงว่าธุรกิจชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็เข้าใจว่ามันจะต้องรักชาติแล้วก็ต้องช่วยกันเพื่อเป็นการกดดันเกาหลีเหนือคือถ้าเป็นเป็นใครคุกคามก็อย่าไปค้าขายกับเขาแต่ทีนี้กลับมาที่ประเทศไทยสิครับอาจารย์แค่เราปิดด่านนิดเดียวเนี่ยนักธุรกิจของเราเนี่ยก็งอแงกระจองงอแงบอกให้เปิดด่านอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้นอย่างเงี้ยแล้วยังไงต่อฮะอาจารย์เราเราต้องทำยังไงต่อไปอะครับ
ค่ะ คือบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราพูดเป็นเรื่อง เอ่อ การค้าเม็ดเงินเนี่ย บางทีมันอาจจะมองเห็นภาพไม่ง่ายนะคะ ว่าการที่เรา เอ่อ ยุติการส่งออกสินค้าไปยังกัมพูชาเนี่ย มันจะมีผลดีต่อประเทศของเรายังไง และถ้าเกิดว่าเราไม่ยุติการส่งออกสินค้าของประเทศเราไปยังกัมพูชาเนี่ย มันจะมีผลเสียต่อภัยต่อความมั่นคงของประเทศเราเช่นใดนะคะ อาจารย์ขอยกตัวอย่างอย่างนี้ค่ะ คือพอดีนิสิตนะคะ เขาเคยยกตัวอย่างมาแล้วอาจารย์ว่ามันเป็นตัวอย่างที่เข้าใจได้ง่ายดี ก็คือเขาบอกว่าเนี่ยอาจารย์ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยมีบ้านสองหลังติดกับเพื่อนบ้านเรา แต่คราวเนี้ยเราเนี่ยเช่นอาจารย์เนี่ยมีธุรกิจแค่เพียงธุรกิจเดียวก็คือต้องขายอาหารเนี่ยให้กับเพื่อนบ้านของอาจารย์เพื่อได้เงินเข้ามาเลี้ยงครอบครัวอาจารย์นะคะ คืออาจารย์ไม่มีรายได้จากแหล่งอื่น อาจารย์ต้อง เอ่อ มีหน้าที่ที่ต้อง เอ่อ เปิดร้านอาหารแล้วก็ขายอาหารให้กับบ้านข้างเคียงนะคะ เพราะฉะนั้นเม็ดเงินนะที่จะเข้ามาสู่ครอบครัวอาจารย์เนี่ยมาจากแหล่ง เอ่อ ของเพื่อนบ้านคนนี้เท่านั้น แต่คราวนี้วันดีคืนดีเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยมายิงลูกอาจารย์ สมมติมายิงลูกอาจารย์ แต่ถ้าเกิดว่าอาจารย์เนี่ยยังแบบเออปิดร้านแค่ สองสาม วันแล้วอาจารย์บอกว่าเอ้ยถ้าเกิดไม่เปิดร้านอาหารต่อไปเนี่ยเราต้องอดตายแน่เลยเพราะฉะนั้นต่อให้เขามายิงลูกอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็ยังเปิดร้านอาหารเพื่อหวังว่าอาจารย์จะได้มีเงินเข้ามาสู่ครอบครัวของอาจารย์ อันนี้คุณนุคิดว่ามันจะเป็นยังไงถ้าสมมติว่าโหขนาดเขามายิงลูกอาจารย์แล้วอาจารย์ยังกลัวอาจารย์จะไม่มีทางไปกลัวจะต้องล่มสลายกลัวจะไม่มีเงินเลี้ยงชีพเนี่ยอาจารย์ก็เลยต้องทนที่จะต้องเปิดร้านอาหารของอาจารย์เนี่ยเพื่อขายให้กับคนที่เขามายิงลูกอาจารย์เนี่ย อาจารย์คิดว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไอ้เพื่อนบ้านคนนี้มันจะมายิง คนคนในครอบครัวคนอื่นของอาจารย์อีกไหมอ่ะ
ก็เป็นข้อเปรียบเทียบที่ดีนะครับอาจารย์ แต่ว่าบังเอิญนักธุรกิจของประเทศไทยบางคนเขาไม่สนใจอะครับ ไม่ใช่ลูกเขานี่ครับ เป็นลูกของคนอื่น เป็นลูกของครอบครัวคนอื่น คนที่ตายไม่ใช่คนในครอบครัวของเขา เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ ไม่สะดุ้งสะเทือน ก็ต้องการมีการบีบบังคับให้รัฐบาลเปิดด่านอย่างงู้นอย่างงี้ หรือไม่ก็ อ้าว ส่งโดยตรงไม่ได้ก็อ้อมไปส่งทางอื่น อย่างเงี้ยอาจารย์ เพราะว่า
ค่ะ
เงินสำคัญกว่าความมั่นคงของชาติ อันนี้ย
ค่ะ
มันต้องยังไงต่อไปอะครับ
ค่ะก็อยากจะเรียนอย่างเงี้ยนะคะว่า หากประเทศไทยเนี่ยยังทำการค้าขายกับประเทศกัมพูชาที่เพิ่งเข่นฆ่าเด็กนักเรียนคนไทยทหารไทยเนี่ย มันก็แสดงนัยยะให้ประเทศกัมพูชาเนี่ยได้เห็นค่ะว่าไทยเนี่ยคือประเทศที่อ่อนแอนะคะโหยหาเม็ดเงินจนยอมให้ประเทศกัมพูชาเนี่ยมาหมิ่นเกียรติว่าหากประเทศไทยไม่ส่งสินค้าให้กัมพูชาเนี่ยประเทศไทยจะไม่มีทางไปนะคะซึ่งอาจารย์เข้าใจว่าประชาชนบางส่วนในปัจจุบันเนี่ยรวมถึงกลุ่มทุนบางกลุ่มเนี่ยอาจเข้าใจว่าสถานการณ์ตอนนี้มันปกตินะคะการพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาเป็นเรื่องของคนชายแดนแล้วก็ทหารเท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะเพราะหากรัฐบาลไทยคนไทยเหล่านี้ยังนิ่งเฉย ไม่รู้เรื่องคิดว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะคะทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อน เอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะคะแล้วก็พยายามที่จะบอกว่า กัมพูชาเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะแล้วมันไม่ใช่วิสัยที่จะเป็นไปได้ที่เราจะพยายามเปลี่ยนกัมพูชาซึ่งมีผู้นำที่เป็นอันธพาลเนี่ยให้เป็นเพื่อนบ้านที่ดีได้นะคะดังนั้นเนี่ย หากรัฐบาลไทยนะคะไม่แสดงแสนยานุภาพทั้งทางการทูต การเมืองการทหารการค้าเศรษฐกิจให้อย่างเข้มแข็ง การพิพาทครั้งนี้ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันอาจจะจบลงที่ไทยต้องสูญเสียดินแดนนะคะแล้วก็การรบครั้งต่อไปเนี่ย อาจไม่ได้กินพื้นที่เพียงแค่จังหวัดชายแดนเท่านั้นนะคะมันอาจจะเลยเข้ามาถึงจังหวัดอื่นแล้วก็กระทบถึงคนที่บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องของฉันน่ะฉันอยากได้เงินจากการค้าขายก็ได้คือเพราะว่าเราถ้าเกิดว่าเราไม่แสดงสัญญานุภาพให้เขาเห็นว่าประเทศเราเนี่ยมีความเป็นปึกแผ่นแล้วก็ประเทศเราเนี่ยมีศักดิ์ศรีมีเกียรติแล้วก็มีแสนยานุภาพในทุกทางเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะไม่จำกัดการโจมตีอยู่แค่ชายแดนมันอาจจะมาถึงกรุงเทพมหานครก็ได้นะคะ เพราะว่าข้อเท็จจริงเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยชัดเจนแล้วนะคะว่ารัฐบาลภายใต้การบงการของฮุนเซนเนี่ยพร้อมใช้ทุกวิถีทางนะคะเพื่อให้ได้ดินแดนและทรัพยากรน้ำมันของไทย สามารถเข่นฆ่าพลเรือนไทย เด็กนักเรียนไทย โจมตีโรงพยาบาลสถานประกอบการ โดยไม่ได้รู้สึกว่าเป็นความผิดใดๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยหากรัฐบาลไม่มีความเข้มงวดในการปิดด่าน ปิดตาข้างหนึ่งให้มีการลักลอบส่งสินค้าได้ หรือท้ายที่สุดเปิดด่าน หรือให้ส่งออกแล้วก็นำเข้ากับกัมพูชาได้เนี่ย เพราะคิดว่าสถานการณ์ดีขึ้นแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะกลับไปสู่วังวนเดิมค่ะ ก็คือกัมพูชาก็เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมันหน่อมแนม ไม่มีแสนยานุภาพ เพราะมีคนไทยนักธุรกิจไทย เจ้าหน้าที่รัฐฝ่ายความมั่นคง นักการเมืองที่ไม่รักชาติ ที่พร้อมกดดันให้มีการเปิดด่าน เพื่อ เอ่อ ผลประโยชน์ส่วนตนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ เอ่อ มันต้อง คือเขาต้องตระหนักนะคะว่าภัยเนี่ยมันไม่ได้เกิดเฉพาะกับคนชายแดนนะคะ แต่ว่าถ้าเรานิ่งเฉย แล้วก็ปล่อยปละละเลย ดูดายว่ามันไม่ใช่เรื่องของตัวเอง เรื่อง เอ่อ ของชาติบ้านเมืองเนี่ยไม่ใช่เรื่องของตัวเอง วันหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะถึงจุดที่ประเทศเราเนี่ยจะต้อง คุณนุ๊กได้ยินอาจารย์ไหมคะ
ได้ยินครับได้ยินครับอาจารย์ต่อครับเมื่อกี้เปิดไอไปนิดนึงนะครับไงต่อครับ
ค่ะ มันก็อาจจะถึงวันหนึ่งเนี่ยมัน มันก็ต้องมีผลกระทบต่อ เอ่อ ทุกคนในประเทศแน่นอนนะคะ มันก็จะไม่ได้จำกัดวงอยู่แค่ในเขตชายแดนเท่านั้นนะคะ ก็อยากจะฝากนะคะว่ารัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของคุณอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องสั่งสอนนายฮุนเซนนะคะ ด้วยการปิดด่านไทยกัมพูชา ยุติความสัมพันธ์ทางการค้าทั้งหมดกับกัมพูชานะคะ อย่างเคร่งครัดแล้วก็เข้มงวดนะคะ รวมถึงต้องยกเลิกโครงการความร่วมมือ การให้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจต่างๆนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นไปเพื่อเป็นการแสดงแสนยานุภาพค่ะ ให้กัมพูชาเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีรัฐบาลที่พร้อมพีชาตินะ เพื่อผลประโยชน์ของนักการเมืองหรือกลุ่มทุนใดๆอีกต่อไปค่ะ มันมีความจำเป็นอย่างมากค่ะ
ครับอ่าอาจารย์พูดได้ชัดเจนนะครับก็หวังว่าเอ่อพ่อค้าเอ่อกลุ่มเจ้าสัวต่างๆนานาที่มีค้าขายกับกัมพูชานะครับคุณก็เลิกค้าขายกับกัมพูชาแล้วไปหาตลาดใหม่นะครับคุณอาจจะต้องเจ็บปวดบ้างนะครับเราเข้าใจแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของประเทศชาตินะครับมันเป็นนาทีที่เราจะต้องช่วยกันเพื่อเป็นการดัดสันดาน กัมพูชานะครับโดยเฉพาะคุณเซนนะครับทีนี้เรื่องที่ความช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจต่างๆนานาที่นายกแพทองธารเนี่ยเคยไปช่วยเหลือกัมพูชาเอาไว้ประมาณ เจ็ดแปด เรื่องด้วยกันอาจารย์พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าเออคุณแพทองธารเนี่ยไปตกปากรับคำจะช่วยลุงอังเคิลเนี่ยเออเรื่องอะไรบ้างอะครับ
ค่ะ หลักๆก็จะเป็นรวม เอ่อ เรื่องด้านแรงงานนะคะ เช่นการจ้างงาน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะคะ แล้วก็การค้าข้ามพรมแดนเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องเอ่อเอ่อสะพานมิตรภาพเอ่อกัมพูชาไทยนะคะ ที่น่าจะอยู่ที่เอ่อสตึงบท ประมาณนี้นะคะซึ่งมันเป็นจุดที่ตรวจการค้าที่สำคัญของกัมพูชาแล้วก็ของไทยค่ะ แล้วก็ยังมีการตกลงก่อสร้างสะพานข้ามพรมแดนแห่งใหม่ที่แถว บ้านผักกาดนะคะซึ่งโครงการนี้ก็ออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกทางการค้านะคะเพิ่มประสิทธิภาพด้านการขนส่งนะคะแล้วก็มีการ ร่วมมือปรับปรุงทางหลวง นะคะซึ่งตรงจุดนี้ก็เพื่อเป็นประโยชน์ทางการค้าแต่คิดว่าอย่างที่เราคุยกันไปก็คือว่ามันไม่ควรมีการค้ากับกัมพูชาแล้วนะคะเพราะว่าตราบใดที่ เขายังไม่สิ้นสภาพนะคะที่เป็นความเป็นอันธพาลที่มาคุกคามประเทศไทยเนี่ยเราก็คงมีการค้ากับประเทศกัมพูชาไม่ได้ค่ะ
ดูเหมือนรัฐบาลของคุณอนุทินยังไม่ได้ประกาศเลยใช่ไหมครับอาจารย์ว่าจะตัดความช่วยเหลือทั้งหมดที่คุณแพทองธารไปรับปากเอาไว้อะครับกับลุงอังเคิลนะครับใช่ไหมครับอาจารย์
เข้าใจว่าโครงการต่างๆเหล่านี้มันได้ถูกระงับไว้นะคะเนื่องจากความขัดแย้ง ทางพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาเมื่อตั้งตั้งแต่ช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานะคะแต่ว่า ถ้าจากการรายงานข่าวเนี่ยก็ยังไม่ได้ ได้ยินว่ามีข่าวว่าคุณอนุทินนายกรัฐมนตรีได้มีการยกเลิกโครงการดังกล่าวค่ะ
อืม
ค่ะ
แสแสดงว่านาทีนี้เนี่ยเราไม่ควรจะแค่ระงับเอ่อหรือว่าหยุดไปก่อนมันควรจะเลิกไปเลยใช่ไหมครับอาจารย์เพราะว่าดูท่าทีแล้วเนี่ยเรากับกัมพูชาก็ไม่อาจจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันได้เพราะว่าสันดานของฮุนเซนเนี่ยคงเปลี่ยนไม่ได้ภายในชาตินี้อะฮะก็คงต้องรอชาติหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะปิดประตูกับกัมพูชา ไปเลยน่าจะเป็นทางออกที่มันเหมาะสมใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะมันมันมันต้องยกเลิกนะคะเพราะว่ามันเป็นโครงการความช่วยเหลือที่ตามชื่อมันก็บอกแล้วว่ามิตรภาพระหว่างไทยกัมพูชาใช่ไหมคะแต่ตอนนี้กัมพูชาไม่ได้มีมิตรภาพที่ดีต่อประเทศไทยดังนั้นมันก็แล้วก็เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศไทยดังนั้นเนี่ยมันจึงมีเหตุอันควรที่จะต้องยกเลิกค่ะ
อืม
เพื่อความมั่นคงของประเทศไทยค่ะ
ครับ ครับอาจารย์ถามนิดนึงสิคะเอ่อเรื่องเกี่ยวกับการค้าเนี่ยถ้าเกิดกรณีที่พ่อค้าบางคนเนี่ยหรือเจ้าสัวบางคนเนี่ยเอาสินค้าไทยเนี่ยยังขายให้กัมพูชาแต่ว่าไม่ได้ผ่านทางช่องทางที่มันถูกปิดด่านนะครับแต่อ้อมไปทางลาวหรืออ้อมไปทางมาเลเซียอะไรพวกเนี้ยอาจารย์คิดว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันควรทำ
ในฐานะที่เป็นคนไทยนะคะที่อาจารย์เข้าใจว่าทุกคนเนี่ยย่อมรักชาตินะคะก็มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำอยู่แล้วแต่ว่า บางส่วนเนี่ยพ่อค้าบางส่วนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจว่าความขัดแย้งหรือก็คือสงครามที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความรุนแรงมากนะคะกระทบต่อความมั่นคงของประเทศอย่างมากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องของคนชายแดนเท่านั้นนะคะแต่มันเป็นภัยต่อความมั่นคงของทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ท่านพ่อค้าเหล่านั้นนะคะสามารถตระหนักได้นะคะว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นผลเสียมหาศาลต่อประเทศและท้ายที่สุดเนี่ยตัวท่านเองเนี่ยก็จะอยู่ไม่ได้หากประเทศเนี่ยไม่มีความมั่นคงแล้วก็ถูกคุกคามจากกัมพูชานะคะในวันหนึ่งจนถึงท้ายที่สุดถ้าเราไม่รีบช่วยกันแก้ปัญหาดังกล่าวณวันนี้ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ก็คาดหมายว่าค่ะถ้าท่านรับรู้เนี่ยท่านน่าจะเปลี่ยนใจนะคะไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ทำเพื่อประเทศชาติแล้วก็ต้องเห็นแก่ประเทศชาติมาก่อนผลประโยชน์ส่วนตนนะคะเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่มาให้ความรู้กับเรานะครับ และว่าเราควรจะต้องจัดการกับทางกัมพูชาเรื่องทั้งปิดด่าน แล้วก็การช่วยเหลือทางเศรษฐกิจนะครับ รวมถึงเรื่องของการตัดความสัมพันธ์ทางการค้านะครับ วันนี้ขอขอบคุณอาจารย์มากนะครับ ไว้คุยกันใหม่ในงวดหน้านะครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ก็ฝากเจ้าสัวนักธุรกิจที่ทำการค้าการขายกับประเทศเขมรนะครับ ว่าคุณควรจะหา เอ่อ ตลาดใหม่แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยาก เป็นที่เรื่องที่ลำบากสำหรับคุณ แต่เราเชื่อว่ามันจะมีทางรอด และที่สำคัญคนที่ทำดีให้กับประเทศชาติเนี่ย ไม่มีวันหรอกครับที่คุณจะพบกับความพิบัติ คุณจะมีแต่ความเจริญ เจริญ เจริญ ยิ่งขึ้นไปนะครับ คนที่รักชาติและเข้าใจว่าประเทศชาติต้องการอะไร ส่วนชาวบ้านที่อยู่ติดชายแดนที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการค้าขาย รัฐบาลอนุทินก็บอกว่าคงจะยื่นความช่วยเหลือไปให้ อาจจะต้องมีอาชีพใหม่ให้เขา หรือว่ามีตลาดการค้าอื่นให้เขานะครับ เพื่อชดเชยกับประเทศกัมพูชานะครับ เพราะว่ากัมพูชาถ้าเราเลิกคบได้ก็ควรจะเลิกคบไปเลยนะครับ เพราะว่าชาติที่เนรคุณ ชาติที่ไม่เคยสำนึกในบุญคุณเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอกครับ ต้องปล่อยเอาไว้ ปิดแล้วก็ไม่ต้องคบกันนะครับ เหมือนเราอยู่ เอ่อ บ้านนะคะ ถ้าเพื่อนบ้านมันไม่ดีเราก็ไม่ต้องคบกับมันนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องคบกับเพื่อนบ้านที่เลวนะครับ อันนี้ต้องฝากคุณผู้ชมเอาไว้นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือ ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้าเก้า